สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนพัฒน์ศรีนิน
ดิฉันนางสาวยนิสาชินบุตร
พวกเราจะพาทุกท่านไปดูโรงเรียนของพวกเราว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย ถึงแม้โรงเรียนของเราจะเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดกลาง ตั้งอยู่ที่ตำบลหัวเสือ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร พวกเราก็ภาคภูมิใจที่ได้มาเรียนที่นี่ เพราะเรามี
ผู้บริหารนายชูศักดิ์มะปราง ผู้อำนวยการโรงเรียนสวงวิทยาคม และนางนาฏพีรยศ รองผู้อำนวยการโรงเรียนสวงวิทยาคม ท่านทั้งสองเอาใจใส่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี ให้คำปรึกษาพวกเราเป็นอย่างมาก โรงเรียนของพวกเรามีบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบหก คน
มีใครบ้างเอ่ย
ผู้บริหารและคณะครู สิบแปด คน พนักงานราชการ สาม คน ครูอัตราจ้าง สาม คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน และจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบ คน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทัศนีภาผลนะคะ เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการนะคะ ในด้านงานวิชาการของเราได้มีการวางแผนงาน และก็นำแผนงานที่เราได้วางไว้นี้ ไปใช้ในการบริหารงานวิชาการในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งเราได้ส่งเสริมให้คุณครูได้มีนวัตกรรม มีสื่อเทคโนโลยีที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยนำเอาหลักของกระบวนการ Active Learning มาใช้ในการสอนในทุกรายวิชานะคะ และนอกจากเราจะเน้นในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้ว เราก็ยังมีกิจกรรมที่เสริมนอกห้องเรียนอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมวันตรุษจีน กิจกรรมกีฬาสีภายใน และก็กิจกรรมค่ายลูกเสือเนตรนารีนะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีการส่งเสริมในเรื่องของกิจกรรมการถ่ายทำวิดีโอ กิจกรรม To be number one อ่ะกิจกรรมหลากหลายเหล่านี้เราส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน ว่านักเรียนมีความสนใจตรงไหนด้านไหนอ่าแล้วเราก็ให้นักเรียนมีส่วนร่วมทุกคนนะคะ เราเน้นที่ศักยภาพของนักเรียนว่านักเรียนสามารถที่จะดึงศักยภาพของตัวเองไปอย่างไรบ้างอ่าหลังจากที่เราได้จัดกระบวนการเรียนการสอนมาแล้วส่งผลให้นักเรียนของเราได้รับการตอบรับรางวัลมากมายนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
รู้แล้วได้ผู้ชนะแล้วหนึ่ง โอเคใครนำมา
สวัสดีครับผม ผมว่าที่ร้อยตรีสมปองเอมรัตน์นะครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายงบประมาณและแผนงานครับผม ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้มานิเทศกำกับติดตามเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ปรึกษาอย่างดีเลยนะครับผม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรนะครับ ที่ท่านได้ให้คำชี้แนะแนวทางในการปฏิบัติ เราได้นำมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ ทั้งด้านงานแผนงานของเรา ด้านการเงิน การบัญชี แล้วก็งานพัสดุนะครับ ได้เป็นปัจจุบันนะครับ สามารถทำงานได้ตามแผนงบประมาณประจำปี ได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ส่งผลให้โรงเรียนของเรานะครับผมมีการทำงานอย่างคล่องตัวเป็น step เป็นขั้นตอนเลยครับ บริหารจัดการได้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ด้านงบประมาณแผนงานและประกันคุณภาพ โรงเรียนสวงวิทยาคม มีการวางแผนพัฒนาโรงเรียน การกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ เป้าประสงค์ของโรงเรียน มาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ สาม ปี และผ่านความเห็นชอบ จากคณะกรรมการสถานศึกษา และเผยแพร่ให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ กำกับติดตามตรวจสอบผลการปฏิบัติงานของผู้ที่ได้รับมอบหมาย เผยแพร่สารสนเทศให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และสาธารณชนทราบ มีการควบคุมภายในให้เป็นไปตามระบบอย่างต่อเนื่อง นำผลการวิเคราะห์นำไปใช้ปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงาน แผนงาน และประกันคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานและตัวชี้วัด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชตากลิ่นแก้วนะคะ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคลนะคะ ในการดำเนินงานนะคะ การบริหารงานบุคคลของโรงเรียนนะคะ ก็ได้รับคำแนะนำจากคณะกรรมการชุดเดิมนะคะ เข้ามาแนะนำในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนอัตรากำลังนะคะ ในการพัฒนาบุคลากร แล้วก็ในการนะคะทำกิจกรรมที่บำรุงขวัญและก็ส่งเสริมกำลังใจ รวมถึงเรื่องสำคัญของเขตเลยนะคะ เรื่องอาการใช้นวัตกรรมนะคะ ที่ให้ทุกโรงเรียนนะคะ มีครูหนึ่งปีหนึ่งนวัตกรรมนะคะ แล้วก็มีการประเมินผลการดำเนินงานของบุคคลนั้นนะคะ โรงเรียนของเรานะคะ ฝ่ายบุคคลที่ดิฉันรับผิดชอบเองนะคะ ก็ได้นำคำแนะนำนะคะของคณะกรรมการนะคะ มาปรับปรุงพัฒนานะคะ แล้วก็ภาพทั้งหมดทั้งมวลนะคะ จะเป็นการส่งผลนะคะ ในการดำเนินงานของโรงเรียนนะคะ ให้ดีดียิ่งขึ้น แล้วก็ตอบสนองนโยบายของเขต หวังว่านะคะ ในการนิเทศกำกับติดตามครั้งนี้นะคะ ทางโรงเรียนเราจะได้รับข้อมูลที่จะนำไปพัฒนางานต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับผมนายมงคลใจนวลนะครับเป็นตัวแทนของ งานบริหารงานทั่วไปนะครับของโรงเรียนสุวิทยาคม ซึ่งดูแลภารกิจนะครับ ตั้งแต่งานแรกคืองานธุรการนะครับซึ่งธุรการโรงเรียนสุวิทยาคมนั้นใช้ระบบออนไลน์นะครับในการรับและส่งหนังสือนะครับก็สามารถดำเนินการได้อย่างมีความสุขนะครับในการ บริหารการจัดการนะครับ งานที่สองก็คืองาน บริการอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมนะครับก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของสุวิทยาคมนะครับ ในเรื่องของการทำกิจกรรมเรื่องของความสะอาดนะครับของอาคารเรียนและสิ่งแวดล้อมจัดบริบทให้มีความสวยงามมีความสุขในการเรียนการการสอนนะครับทั้งครูทั้งนักเรียนนะครับ กิจการนักเรียนนะครับซึ่งเป็นงานที่ดูแลเรื่องของวินัยนะครับดูแลลูกๆให้เขามีความสุขที่สุดนะครับอยู่กับเรา ด้วยเราโรงเรียนขนาดกลางครับครูกับนักเรียนนั้น รู้จักกันดีสนิทสนมกันและก็สามารถร่วมกิจกรรมได้อย่างมีความสุขมากนะครับ งานสุดท้ายของเราก็คืองานชุมชนและก็ภาคีเครือข่ายนะครับโรงเรียนสุวิทยาคมนะครับกับชุมชนนั้นเรามีโอกาสนะครับพบปะช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาตลอดนะครับทำให้เราประสบความสำเร็จในการทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นผ้าป่านะครับ ทุกครั้งที่เราจัดกิจกรรมนะครับตั้งแต่สร้างโดม นะครับแล้วรอบสุดท้ายเมื่อกี้นะครับที่เราจะซื้อรถรับส่งนะครับเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้ในการร่วมกับชุมชนนะครับโดยได้ มูลค่าประมาณล้านขึ้นต้นๆนะครับเพื่อ ใช้ในการบริหารจัดการเรื่องของกิจกรรมของโรงเรียนนะครับนี่คือชุมชนภาคีเครือข่ายของสุวิทยาคมครับผมขอบคุณมากครับ
และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนของพวกเรามีผลงานระดับชาติอะไรบ้างล่ะ
ก็จะมีรางวัลดีเด่นภาพยนตร์สั้น วัยใสหัวใจวิถีพุทธ เรื่องจิตอาสา โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
จะ
จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ร่วมมือกับเรา ทำความดีกับเรา นะ
ขอบคุณสำหรับ ข้อคิด แล้วก็ขวัญกำลังใจนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปปรับใช้
เจริญพร
งั้นถือว่าเป็นเรื่องดีเลย เพราะทางโรงเรียนเรากำลังจะดำเนินการทำโรงเรียนวิถีพุทธอย่างยั่งยืนเพื่อจะให้เพื่อนพี่น้องของเราเป็นคนที่ดีเก่ง อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขตลอดไป
ผมต้องขอบคุณผอมากๆเลยนะครับ
งั้นผอ.ก็ต้องขอขอบใจฟิล์มอย่างมากเช่นเดียวกันที่จะได้มาช่วยกันขับเคลื่อนโรงเรียนของเราให้มีความสุขและยั่งยืนตลอดไป
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
โรงเรียนของเรายังได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ Health Literate School จากอธิบดีกรมอนามัย
ว้าวว้าวมันดีมากเลย
งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ได้รับรางวัล ยี่สิบเอ็ด เหรียญทอง สิบ เหรียญเงิน แปด เหรียญทองแดง สอง รางวัลชมเชย และเข้าร่วม สอง รางวัล รวมทั้งสิ้น สี่สิบสาม รายการ ได้รับรางวัลชนะเลิศศรีสะเกษกลุ่ม สาม จำนวน ห้า รายการเลยนะ
ว้าวว้าวทำไมโรงเรียนของเรานี่ ดีจริงๆเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วโรงเรียนของเราเจ๋งอยู่แล้ว ความรู้สึกที่ดิฉันได้มาเรียนที่นี่นะคะ หนูเห็นรุ่นพี่คนไหนที่เขาชอบด้านวิชาการ ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้อย่างเต็มที่ จนได้รับโควต้าการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยต่างๆ อย่างมากมาย
ส่วนนักเรียนที่ชอบด้านทักษะ อาชีพดนตรีกีฬา นักเรียนที่ของเราก็ได้รับโอกาสอย่างเต็มที่ เพราะท่านผู้บริหาร ผู้นำชุมชน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาเอาใจใส่พวกเราเป็นอย่างมาก ผมมีความสุขมากๆครับ ที่ได้มาเรียนที่นี่ครับผม
พวกเราทุกคนมีความสุขมากๆที่ได้มาเรียนที่นี่
พวกเราทุกคนมีความสุขมากๆที่ได้มาเรียนที่นี่ ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ั บ บ๊ายบาย